สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปจรีสนสินพงศ์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าจัดกิจกรรมบรรยายพิเศษหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการประยุกต์ใช้ให้กับพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและผู้ที่สนใจ เพื่อนำไปขยายผลให้เกิดความยั่งยืน และพัฒนา PEA ให้ก้าวไปสู่องค์กรต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เปิดกิจกรรมบรรยายพิเศษหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการประยุกต์ใช้ โดยเป็นความร่วมมือระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าที่จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่จะนำมาพัฒนาเป็นโมเดลสำหรับการขยายผลให้เกิดความยั่งยืนในอนาคต รองรับการขยายตัวของระบบเศรษฐกิจ โดยการบรรยายแบ่งเป็น 2 หัวข้อ คือ 1. หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บรรยายโดย ดร.ปริยานุช ธรรมปิยา ที่ปรึกษาศูนย์ศึกษาการพัฒนาที่ยั่งยืนและเศรษฐกิจพอเพียง สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า เน้นความรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และแนวทางการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงสร้างความเข้าใจหลักเศรษฐกิจพอเพียงว่าจะทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนได้อย่างไร และแนวทางการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่ชุมชนโดยได้ยกแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและ 2. การเงินพอเพียงเรื่องง่ายๆใกล้ตัว บรรยายโดยดร.อัชราโยมศิลป์ผู้จัดการสถาบันเศรษฐกิจพอเพียง วิทยาสถานสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทย ที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านการเงินให้มีประสิทธิภาพ
ข้อมูลและความรู้ที่ได้จากการบรรยายพิเศษหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการประยุกต์ใช้ จะทำให้พนักงาน PEA มีความรู้ความเข้าใจที่จะนำแนวทางพระราชดำริและหลักการทรงงานมาใช้ในการวิจัยและศึกษาทำให้เกิดการขยายผลอย่างยั่งยืน และส่งผลให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เป็นองค์กรต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปจรีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ